สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการใช้เราเตอร์นะคะ กระจายสัญญาณ Wi-Fi ของ TLMR 100 ของ TP-Link นะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือที่เราซื้อมาค่ะ ซื้อมาใน Shopee ค่ะ 1,300 บาท ในกล่องนะคะ เราก็ใช้มาประมาณ 3 วันแล้วค่ะ ก็ถือว่าเน็ตเร็วดีนะคะ ค่ะ ก็จะมีคู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีใช้ต่อกับโน้ตบุ๊กกับคอม แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเป็นปกติเลยค่ะ เหมือนสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปเลย ก็เสียบไปตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะไม่มีปุ่มเปิดปิดนะคะ มันจะเป็นพวก เห็นไหม มันจะมีปุ่มตรงนี้ค่ะ พอเริ่มใช้งานครั้งแรกนะคะ ก็ให้เอาซิมอะไรก็ได้ค่ะ เสียบลงไปตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ มันจะมีปุ่มเล็กๆ แต่ตรงนี้มันไม่เห็น มันดำ กดค้างไว้ค่ะ แล้วไฟตรงนี้นะคะ ก็จะกระพริบค่ะ พอกระพริบเสร็จเรียบร้อยสัญญาณก็จะเริ่มขึ้นมา หลังจากทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มมาเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนรหัสของเรานะคะ อันนี้ที่จริงก่อนที่จะเปลี่ยนมันจะมีชื่อว่า TL-MR 100 นะคะ แต่อันนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเข้าไปในเว็บตัวนี้เลยค่ะ นี่อันดับแรกนะคะ ก็คือเข้าไปใน Safari หรือ Google ก็ได้ค่ะ พิมพ์ไปว่า 192.168.1.1 จากนั้นนะคะ ก็ใส่รหัสของเราค่ะ รหัสอันดับแรกที่เราเข้าไป มันจะให้เราตั้งรหัสใหม่ค่ะ เราก็ตั้งไป พอตั้งเสร็จมันจะมีปุ่มให้กด next กด next แล้วก็ตั้งเวลาเป็นของไทยนะคะ จากนั้นก็กด next ค่ะ แล้วรหัสที่เราตั้งในตอนแรกนะคะ มันก็จะเป็นรหัส Wi-Fi ค่ะ โอเคเนาะ มาดูความเร็วของเน็ตกันนะคะ สมมตินะคะ จะเปิดคลิปมันจะเร็วขนาดไหน ก็ทั่วๆไปค่ะ ก็เหมือนเอา ก็เร็ว ไม่ได้ช้าอะไรค่ะ นี่เนาะ มันก็แล้วส่วนมากมันจะอยู่กับพื้นที่นะคะ ที่ที่ไหนแบบมีสัญญาณ TOT มาก มันก็จะเร็วเพราะว่าใช้ซิม TOT ค่ะ
ค่ะ ก็มาเช็คความเร็วเน็ตกันนะคะ เน็ตก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราใช้งานนะคะ อันนี้เป็นซิม TOT ค่ะ ก็ไม่ได้อยู่ในเมืองมาก
โอเค นี่ค่ะ ผลสรุป เร็วค่ะ เร็ว ค่ะ จากการทดลองใช้มา 3 วันนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ไม่เร็วไม่ช้าเกินไป สำหรับใครที่อยู่หอแล้วเน็ตหอมันช้า ก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ เพราะว่าปีแรกจะเสียไปที่ซื้อเครื่องมาก็ 1,300 แล้วก็ซื้อซิมมาเป็นซิมเทพค่ะ ของ TOT มันไม่จำกัด ความเร็วจำกัดปริมาณ คือมันแล้วแต่พื้นที่ ถ้าพื้นที่ไหนอยู่ในเมืองมากเน็ตก็เร็วมากนะคะ ก็เลยใช้ ปีแรกนี่ก็จะเสีย 2,300 ปีที่2ถ้าจะต่ออีก ถ้าเราเติมไม่พังนะ ก็จะเสียแค่1,000 เดียว ถือว่าคุ้มมากนะคะ ปีละ1,000ต้องไปซื้อแล้วค่ะ โอเค มีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ